สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Life New Life สยามดาราครับวันนี้อยู่กับเราสองคนนนท์และมิเชลที่มารับหน้าที่รายงานข่าวสารในวงการบันเทิงให้กับคุณผู้ชมเช่นเคยครับ
ใช่แล้วค่ะมาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะเป็นข่าวของคุณพ่อแล้วก็พระเอกผิวเข้มมากๆค่ะนั่นก็คือข่าวคราวของหนุ่มป๋อณัฐวุฒินั่นเองค่ะที่ล่าสุดค่ะก็เปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ
ครับ ใช่แล้ว
Emura X ค่ะโดยเจ้าตัวก็ออกมาเปิดเผยค่ะถึงพัฒนาการของลูกชายทั้งสองคน
ครับ
ที่คุณพ่อป๋อก็ไม่ได้มาเล่านะว่าพัฒนาการความซนนั้นเป็นยังไงหรืออะไรยังไง
อืม มาอวย
งานนี้มาอวยถึงพัฒนาการความหล่อ
อวยตัวเองไปด้วย
นั่นน่ะสิ โดยเจ้าตัวก็บอกว่าลูกชายของเขาทั้งสองคนนั้นมีพัฒนาการความหล่อที่ดีมากๆเลยทีเดียว
<laughs> ครับ อืม
โดยบอกเลยว่าได้เลือดคุณพ่อมาเต็มๆนะนี่เขาเรียกว่าอวยตัวเองของแท้เลย
อ่า ยีนคุณพ่อมาแรง
ยีนคุณพ่อมาแรงก็เลยทำให้ลูกทั้งสองคนนั้นหน้าตาดี
อืม
ค่ะพร้อมกันนี้ค่ะพี่ป๋อก็ยังมาบอกด้วยว่าภรรยาของเขา
ครับ
ยังเอพรทิพย์ค่ะก็รอเวลาให้ลูกโตอีกสักนิดหนึ่ง
อือฮึ
ค่ะแฟนๆนั้นจะได้เห็นผลงานการแสดงของเอพรทิพย์กันอย่างแน่นอนค่ะ
คือมันเหมือนมันหลายเรื่องอะเราทำงานหนักด้วยนะบางทีความเครียดผ่อนบ้านด้วยใช่ไหมแล้วมันมีความเครียดในเรื่องของลูกด้วยลูกก็แบบกวนเอ๊ะ ทุกอย่างมันประเด็นคือคนเราอะไรอายุมากๆขึ้นนิดนึงอะมันจะชอบคิดแล้วไม่ลืมอะนึกออกไหมแล้วก็เรื่องนู้นเรื่องนี้ไปหมดเลยมันก็อยู่ในหัวบางทีบิดไปบิดมาพักนึงเลยแต่เดี๋ยวนี้แบบสบายปิ๊งเลยปิ๊งเลยช่วงนี้ มีเรี่ยวแรงไปวิ่งตอนเย็นได้อีกโหน่ารักมากครับน่ารักมากน่ารักมากไม่ซนเลยไม่ซนเลย มีพลังงานมากแล้วตอนนี้ทานได้แล้วไงฮะเริ่มทานอาหารอ่อนๆได้แล้วเผานี่ถือว่าแบบ แล้วหล่อมากแล้วพี่พยายามไปบอกว่า หล่อเหมือนพี่มาก แต่เอไม่ค่อยเห็นด้วยนะมีติดต่อมาครับมีติดต่อมาแต่ว่าจริงๆเราก็ต้องคุยว่าหนึ่งเขามันแต่ละบริษัทก็มีความต้องการแต่เราก็ยังบอกว่าน้องทำอะไรไม่ได้หรอกนะยังเด็กมากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็จะมีข้อจำกัดของเราก็จะมีการพูดคุยกันครับแต่ว่าตอนเนี้ย คือ8 เดือนนี่ยังถือว่าเด็กมากไงยังไม่อยากให้เขา เรียกอะไรอ่ะยังไม่อยากให้เขาไปบังคับอะไรเขาอะนะฮะก็เดี๋ยวให้เขาโตอีกนิดนึงของเอใช่ไหมครับเอตัวเอเองเขา คือมันไม่มีเวลาไปทำหรอกครับคือนึกออกไหมฮะลูกก็ยังเล็กอยู่อะไรเงี้ยครับผมว่าถ้าเกิดแบบเผาโตสัก3 ขวบเอจะมีโอกาสได้ไปเริ่มไปทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ยเรื่องของงานละครงานพิธีกรเนี้ย ส่วนน้องภู เขากำลังพีคอยู่เหมือนกันครับผมเป็นช่วง เขาเป็นตัวของตัวเองครับต้องได้งานที่แบบเหมาะกับเขาอะถ้างานไม่เหมาะกับเขาก็จะเครียดเพราะว่า ให้ถ่ายรูปยิ้มก็ไม่ยิ้มอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาบทจะน่ารักก็น่ารักเลย